เร็วอะ สวัสดีครับ อยู่กับผมนุรถไถมือสองนะ วันนี้ไม่มีคนจับกล้องให้ เดี๋ยวจับเองเลย ครับ วันนี้มานำเสนอนะครับ KUBOTA บี สิบ นะครับ KUBOTA บี สิบ เครื่องยนต์สองสูบเก่าญี่ปุ่นนะครับ คันนี้เป็นเก่าญี่ปุ่นเลย อ่า ได้มาตัวเปล่าครับ ได้มาตัวเปล่า ยางไม่ดีนะครับ ผมเปลี่ยนยางให้เลยสี่เส้นหลัง บี เค ที ยางหน้า อ่า ก็สั่งมานะครับ ยางหน้ายางหลังเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับ ทั้งสี่เส้น อ่า ตัวรถนะครับ เป็นสีเดิมนะครับ เดิมมาจากญี่ปุ่นนั่นแหละ ไม่ได้ทำสีไป แบตเตอรี่ให้ไปใหม่เลยนะครับ เครื่องยนต์สองสูบสิบแรงม้านะครับ จี๊ดจี๊ดเลย ตัวเล็กๆ ใครอยากได้ไปเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ตัวไม่ใหญ่มาก นี่ เครื่องยนต์สองสูบ เครื่องแห้งๆนะครับ เป็นรถเก่าญี่ปุ่น เครื่องเกียร์ท้ายดีเลยนะครับ คันนี้ พี ดี โอ ทั้งหมดสาม speed นะครับ มี อ่า โฟงโฟวิน อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เข้าใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้หมดเลย แขนไม่มีมานะครับ ผมจัดการแปลงแขนใส่แขนหนาหนาหนาไปให้เลยนะครับ แล้วก็ใส่หางตัดหญ้าให้ใหม่นะครับ ขนาด แปดสิบเซนติเมตรนะครับ เซตให้เรียบร้อยพร้อมตัดหญ้านะครับ นี่ดูครับ ขนาดหางตัดหญ้าจะเสมอกับตัวรถ อ่ะ เป็นยังไง ไปดูกันนะครับ ฟืนไฟระบบอะไรไล่ให้แล้วเรียบร้อยครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ รั่วซึมตรงไหนผมจัดการให้หมดแล้ว รถสตาร์ทง่ายนะครับ เครื่องเกียร์ท้ายดี เดี๋ยวลองตัดหญ้าให้ดูเลยนะวันนี้ ใส่ four wheel ยัง อ่า ใส่มี พี ที โอ นะครับ โฟ four wheel ใส่งานใช้งานได้ปกติ อ่า ใส่ พี ที โอ ปั่นเลยนะครับ นี่ ป่าหญ้าป่าเก่าที่คุ้นเคยนะครับ รกหน่อยนะครับ ผมปล่อยไว้นานเลย เดี๋ยวให้รถนะครับ เปิดหน้าไปก่อนนี่ครับ คันเล็กๆเลย ราคานะครับ ตัวรถเนี่ยเก้า อ่า หกหมื่นเจ็ดนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ อ่า ถ้าเอาตัวรถก็ได้นะครับ แต่ถ้าเอาเซตนี้ผมเอาไป เก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นสองพัน บาทนะฮะ ใช้งานได้ทุกระบบเลย ตัดหญ้านี้ผม อ่า หางตัดหญ้าแล้วเนี่ย ตอนนี้ตัดค่อนข้างสูงนะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย ถ้าเราเอาตัดต่ำอ่ะ มันจะหญ้ามันจะยาวไม่ทัน อันนี้มันปรับได้สามระดับ อันนี้ผมปรับไว้สูงสุดนะครับ ใครที่หาไปใช้งานอยู่นะครับ ตัวนี้เหมาะเลยนะครับ เข้าสวนเล็กๆนะครับ ใช้งานไม่หนักมากนะครับ อ่า เดี๋ยวรถกลับมาก่อนนะครับ อีกทีนึง เดี๋ยวเดินไปดูดีกว่านะครับ นี่เลย ผมจะตัดไว้ค่อนข้างสูงนะครับ สูงเลยนะครับ สูงเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะยาวไม่ทัน ปรับได้ทั้งหมดสามระดับนะครับ เราปรับไว้สูงสุดเลยนะครับ standard ที่โรงงานให้มา อ่ะ มาแล้ว ใครหา ใครหาใช้งานนะครับ เก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ โฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อ จี๊ดจี๊ดนะครับ จี๊ดจี๊ดแต่ได้ใจเนี่ย แรงป่ะ ฮะ เกียร์สอง อ่า เดี๋ยวยากกระเด็นใส่ตา อันตรายนะครับอย่าไปยืนท้ายรถ นี่ ร้อยสองนะครับใครที่หาไปใช้ในสวนนะครับดูจากตัวคนขับและขนาดรถเลยเล็กๆนะครับ เป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับไม่เคยใช้งานในบ้านเรานะครับ ไม่เคยผ่านการใช้งานในบ้านเรานะครับวงเลี้ยวอะไรแคบหมดนะครับ คล่องตัวนะครับใครหาใช้งาน อ่ะ อ่ะ นี่ เดี๋ยวผมวิ่งตามรถให้ดูเลย นะครับกล้องสั่นๆนิดนึงนะครับวิ่งตามรถ จิ๋วๆนะครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับเก่าญี่ปุ่น เราเซ็ตให้หมดแล้วนะครับท่านใดที่ อยากจะเพิ่มอุปกรณ์ติดตั้งใบดันครับสามารถเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เพิ่มเติมได้เลย ใครที่หาใช้งานอยู่นะครับกำลังเล็งรถเล็กๆไม่ใหญ่มากนะครับไซส์มินิ เลี้ยวง่ายครับพวงมาลัยเบานะครับ คันนี้หน้าก็เบานะครับ หน้าเบาๆเลย เลี้ยวง่าย เกียร์อะไร เร็วอะนะครับฝากกันไว้ด้วยนุรถไถมือสองครับ ประมาณนี้ เล็กๆเล็กๆป่ะ นะ ประมาณนี้นะครับใครที่หาใช้งานอยู่ตัวนี้ก็เป็นคันเร่งเท้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ สามารถเพิ่มเติมใบดันด้านหน้าได้นะครับสามารถติดอุปกรณ์ใบดันได้โอ้โห หนาม อะไรเนี่ย ฮะ เออเรียบร้อย นะครับใครที่อยากจะติดตั้งใบดันนะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้หรืออยากจะ ได้เป็นผานไถเล็กๆก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้เบาะผมหุ้มให้ใหม่แล้ว นะครับใครหาใช้งานอยู่ ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับแกลองยืนข้างๆรถหน่อยแกสูงเท่าไหร่ อ่ะเกือบร้อยแปดสิบนะครับประมาณเอวนะครับ ต่ำๆเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้ฝากไว้ด้วยนะครับนุรถไถมือสอง ร้านตั้งอยู่ตำบลลำนาราย อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศครับ ใครที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านบนนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ